โอเคครับผมอยู่กับผมเฟรมท่อซิ่งนะผมวันนี้พามารีวิวท่อสูตรอีกหนึ่งลำนะผมก่อนจะพาน้องไปถ่ายแบบแล้วก็แพ็คจัดส่งนะครับ ลำนี้เป็นของ Sonic นะผมหัวเดิมลูก CB ชักเดิมนะผมสีน้ำเงินจุกโต ใส่แป๊บไปชมกันเลยครับผม วัยรุ่นจุกโตนะครับผมทรงท่อเป็นทรงกระบอกสีน้ำเงินนะครับ ไส้ในเป็นไส้แป๊บลั่นๆนะครับผม คอก็ไล่ให้ตรงสเปคนะครับผมสำหรับคอตัวนี้ครับผม Sonic หัวเดิมลูก CB ชักเดิมนะครับผม อ้วนออเงินชัดเจนนะครับผมของแท้1,000,000%ครับ รอยเชื่อมเนียบๆครับผมประมาณนี้ครับผม อุปกรณ์ก็แถมไปให้ครบชุดพร้อมใส่นะผมมีสายรัด1ตัว มีเนียม1ตัวแล้วก็สปริง1ชุดนะครับผม พามาดูเนื้องานกันอีกรอบนะครับ วัยรุ่นป้ายแดงนะผมอ้วนอเงินท่อสูตรชัดเจนนะครับ สนใจแบบนี้ก็สอบถามได้นะครับผมสำหรับลำนี้นะครับผมปลายทางไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมขอบพระคุณที่อุดหนุนกันด้วยนะครับผมฝากด้วยผมเฟรมท่อซิ่งรู้เรื่อง